สวัสดีครับช่องเสี่ยเอกพารวยนะครับ มื้อนี้มาฟังความฝันของเจ๊วรรณนะครับเนาะสิเด็ดส่ำใดนะครับผมมาฟังกันจากทางช่องนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับจะได้บ่พลาดคลิปนะครับผมไปฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
คร
สวัสดีค่ะ
ับ
ผม
เรื่องบรรยากาศไปนำกันนะครับเนาะ
อ่า มาได้ใส่นอเกวัน
เสกจะไว้
มาได้ใส่นี่ครับเกวัน
หลังไปหลังจากไปขึ้น
เพิ่ง
ขึ้นบ้านใหม่มาแล้วครับเนาะ
ค่ะไปขึ้นบ้านใหม่มาก็เลยกลับบ้าน
โอ้ไปบ้านใหม่ แวะ แวะเมื่อบ้าน
ค่ะแวะเมื่อบ้านได้ไป
เองได้ครับไปบ้านใหม่ไปขึ้นบ้านใหม่ไปไปไปขึ้นบ้านใหม่ม่วนบ่
ไปงีบบึดหนึ่ง กาเดี๋ยวค่ะได้ทำบุญเนาะ
ทำบุญเนาะครับเนาะ
ค่ะ
ทำบุญขึ้นบ้านใหม่
แมนค่ะ ก็ได้เฮ็ดบุญเฮ็ดหยัง
ครับ
ค่ะ
เป็นบ้านใหม่ขึ้นบ้านใหม่ผู้ใดครับเมื่อเช้านี้
แม่ของแม่นาคน้อยค่ะ
โอ้เป็นแม่ของแม่นาคน้อยนะครับเนาะครับก็โอ้
ค่ะ
เฮ็ดอ่าบ้านสวยงามดีนะครับเนาะไปเมื่อเช้ายิ้มก็ได้ไป
ค่ะ
ครับ อาหารก็แซ่บด้วยว่าเกวัน
ครับ
ค่ะ
โอ้ปู
แต่หลับมีแต่หลับหลับ
โอ้เสียค่ะ
ปูยังไม่ยอมว่าปูได้ลาบคือแซ่บแต่แต่ว่าพ่อกระเทือนหมดแล้วปูว่าพ่อย่างเขาคั่วเลยสันว่าปูว่า
วันนี้แหล้วเป็นผู้เฮ็ด <laughs> โอ้เท่ดีใส่ว่าซั่น
ที่โอ้ ครับ ครับ
ก็ขมอำลำเลย
ปูว่าปูได้ยินปูตาได้ยินเสียงปูลงรถแบบย่างเขาคั่วเลยสันว่า
เอาเสียเอกันย่างขาเป๋เลยกินลาบผู้ซื่อ
อืม
<laughs> กะพอดี พอดีมากลับจากหันนะคะก็เลยตาขึ้นขึ้นก่อนนั่นฝัน
ครับ
ฝันนี่ท่านได้เว้าสู่ฟังแม่นบ่ค่ะ
ครับก็ได้บอกครับ
ฝันต่องวดค่ะ ก็คือนอน นอนแล้วก็เลยอธิษฐาน
ครับ
อธิษฐานว่าปู่เป็นหยังงวดนี้คือบ่ให้ลูกหลานแท้
อืม
เอฟ ซี สายบุญเพิ่นก็บ่ได้นำจังซี้นะคะ
ครับ
งวดนี้ลูกขอแหน่ให้เพิ่นมีโชคมีลาภนำแหน่ให้มาฮ้องใส่หูโลดจังซี้นะคะ
ครับ
อันปู่มาบอกลูกบัดนี้ว่าจะเลยฝันน่ะค่ะ
เออ
ฝันได้ก็คือฝันเห็นทะเบียนรถพ่อล่ะค่ะว่าเสี่ยเอกว่าเสี่ยเอกนี่เอาไปเอาไปจำบัดนี้ได้ยืมเงินแม่ครูสองหมื่นว่าซั่นเอาไป
โอ้ ขั้นขั้นของพอ
แม่นค่ะคันเก่า
ขั้น ขั้น
คันเก่าของพ่อคือทะเบียนเจ็ดเก้าศูนย์สอง
โอ้ เจ็ดเก้าศูนย์สองนะครับเนาะ
ไอ้ไอ้ยิ่งจำได้ว่างวดว่าหัน
ครับ
ฝันว่าเอาต้นเงินใส่ในรถทะเบียนสองเจ็ดแปดหก
โอ้ขั้นรถเก๋งมันบ่ครับ
แม่นค่ะเอาต้นเงินใส่ในหันถ่ายเจ็ดแปดหกออกสามตัวเลยได้ไอ้เยี่ยม
โอ้ครับ
งวดนี้เจ็ดเก้าศูนย์สองค่ะ
วันนี้เจ็ดเก้าศูนย์สองบ่
แม่นค่ะฝันต่องวดเจ็ดเก้าศูนย์สองเขียนเลยเด้อค่ะ
ครับ
เผื่อลืมเอ้ากระตรงกับเลขรถแดงปูนั่นนี่
ครับ
สองศูนย์เจ็ดหนึ่งมันบ่ของวัดอ่ะ
ครับ
นี่บ่ไอ้เยี่ยมแค่พิษตัวแต่ตัวเดียว แล้ววันนี้แม่ครู่ฝันว่าได้กุ้งกุ้งก็เป็นเก่าอยู่แล้วเนาะ
ครับผม
มาตรงกันเห็นบ่ก็คือบาทนี้ นอนนอนกันกองนอนตรงใดเนี่ยค่ะก่อนที่ว่ากลับกลับไปจากกัน กลับไปจากไปขึ้นบ้านใหม่
ครับ
ได้ไปนอนเบิดนึงค่ะ บาดนี้ได้ฝัน
ฝันกลางเว้นแสกๆกันตัวครับนี่
แม่นค่ะ บาดนี้ฝันว่าแม่ครูน่ะ เขาส่งค่ะ บาดนี้ปู่คือจังปู่มาเนาะค่ะนิมนต์ปู่
ครับ
บาดนี้ก็มีมีสายบุญมาหาปู่เด้
ครับ
มาหาปู่แล้วบัดนี้ ปู่แล้วนั่งอยู่จังอันนั่งคือนั่งโต๊ะนี่แหมนั่งคือจังเด็กน้อยนี่แหม
ครับ ครับ
บาดนี้ อันเป็นเป็นเก้าอี้อะนะคะให้นั่งแล้วปู่ก็นั่งเอ้าเดี๋ยวหาปู่ก็บ่เห็น
ครับ
อืม
ปู่นั่งอันคือจังอันโต๊ะแล้วก็ส่งบัดนี้ค่ะ วันก็เลยว่าเอ้า บัดนี้แม่ครูก็เลยเอาเงินให้วันว่า เอาเงินให้วันน่ะ ใส่ค่าย
ครับผม
ปู่บอกว่าให้วันเนี่ย ใส่ค่ายมันถือ
โอ
ให้ใส่ค่ายร้อยยี่สิบเก้าบาท
้ ให้ใส่ค่ายปูบอกมันบ่ครับ
แม่นค่ะ ปู่ปู่ตาว่า อีนางกองกอยพอสิบอกเด้อ ให้ใส่ค่ายพอร้อยยี่สิบเก้าบาท
อืม
หันหันใส่เกินบ่ได้
ก็ใส่เกินบ่ได้
แม่นค่ะกามื้อนี้อย่าลืมนะค่ะเฮาสิไปไสอาหารกลางวันมื้อนี้เฮาสิไป
โอ้
ไปเพื่อนบ้านเนาะ
ประเทศเพื่อนบ้าน
แม่นค่ะก็คือเอาไป เอาไปลองเบิ่ง
ใช่ ค่าอาหารแลงครับ
ค่าอาหารแลงนี่ ไปเนาะค่ะเนาะสิเอกเนาะแต่อย่าลืมว่าวันฝันตองวดนี่คือเจ็ดเก้าศูนย์สองไอ้ยิ้มเขียนไว้ให้เพิ่น
ครับ
ครับผม
นำเลยค่ะ
ครับเจ็ดเก้าศูนย์สองนะครับทะเบียนรถ
แม่นค่ะคือทะเบียนรถพ่อวันน่ะวันฝันเกี่ยว เจ็ดเก้า
ศูนย์สองกับตรงกับเลข
ศูนย์สองอันนี้คือฝันต่องวดค่ะ เลขออกปุ๊บฝันปั๊บ
โอ้
เลขออกปุ๊บฝันเลยค่ะ
ครับผม
กลางคืนมาฝัน ไอ้ยิมเคยฝันแบบว่าฝันนอนหลับปุ๊บฝันแล้วก็จำได้จนสอดแจ้งมาค่ะ
บ่ครับบ่
อันนี้ อันนี้คนเนียงคือมาฝันคักฝันแน่แท้นอนนอนปุ๊บฝัน ฝันตั้งแต่นอนจนจนสอดแจ้งเลยไอ้เยี่ยม
ครับผม
แล้วก็จำความฝันเจ้าของได้เมื่อทุกความฝัน
อืม
อื
อืม
เมื่อทุกอย่างเลย
ม ครับ
แล้วบางเว้นนี่ฝันก็จำได้ ฝันว่าปูส่งส่งแล้วบัดนี้ จังใดบอกให้วันใส่ค่ายร้อยยี่สิบเก้าบาท ร้อยยี่สิบเก้าบาท
โอ
บัด้นี้ห้ามเกินนี้ค่ะมันได้เกินมาสองบาทค่ะ
ครับผม
เกินสองบาทแล้วเอาออก
อืม
แต่ปูว่าให้ใส่แค่นี้
ครับ
ให้ใส่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ให้ใส่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ห้ามเกินห้ามเกินร้อยยี่สิบเก้าอีน่าก็ก้อยหันเกินนี้บ่ได้
โอ้
ต้องใส่ให้ครบย้ำแล้วย้ำอีกเด้อค่ะในความฝันเนี่ย
ครับผม โอ้ปูย้ำแล้ว
คือฝันฝันเมื่อกี้นี่แหละค่ะ แล้วก็ฟ้าวมานี่ล่ะ
อืมปูก็เว้าขวนพร้อมครับ
อันนี้ว่าท่านได้เบิ่งคลิปอยู่เด้อค่ะจักปูว่าขวัญอีหยัง
ครับ
<laughs>
เออ
อืม
<laughs>
ค่ะ ก็กาจักหน่อยสิไปเฮ็ดแนวกินให้ปู่เนาะค่ะเนาะ
ครับเป็นอาหารแรง
กะแม่นค่ะว่าไปเก็บแมงมันเนี่ยเมื่อคืนนี่
ครับโอ
เอฟ ซี ก็ถาม้มาว่าไปเก็บแมงหยังแมงมันนี่คือสิเป็นประเภทเดียวกันกับแมงแมงมดมดค่ะ
ครับ แมงเมา แมงมด
ไอ้แบบ เป็นคือแมงแม่เป้ง
มันแซ่บเด้ครับแมงมันแซ่บ
แม่นสิมานำแมงเม่าเนาะค่ะเนาะแมงเม่าไปแล้วบัดนี้ก็สิมีแมงมันมาแมงมันก็สิตัวใหญ่คือเป็นพญามดน่ะค่ะ
ครับผม ครับ ครับผมพญามด
นั่นล่ะค่ะนั่นล่ะนั่งเก็บอยู่กับเสี่ยเอกเมื่อคืนนี่
โอ้ได้หลายบ่ครับเจ๊วัน
เพราะว่าโดนเด้ไอ้ยิ้มโอ้ได้หลายค่ะได้เป็นเกือบสองจานอยู่เนาะเสี่ยเอกเนาะ
อื ม ครับ
แม่นครับ
ก็สินี่ล่ะค่ะเดี๋ยวสิมาคั่วให้ปู่
ครับมื้อแลงครูสันแล้วเสร็จเสร็จได้ยิ้มวัน
บัดโอ้เคยกินแต่เป็นเด็กน้อยเด้ค่ะบ่เคยบ่เคยเห็นจักเที่ยเด้เพราะว่ามันกระโดนแล้วเนาะมันบ่ออกเนาะ
ครับผม โอ้ โอ้หน่อยนักหน่อยนะเด้อครับปู่สิไปเข้าฝันบอกเลขกันเว้นนี่เนาะครับเนาะ
แม่นค่ะเพราะว่าปู่ว่าสิห้ามเกินนี้เด็ดขาดทางเกินบ่ได้อีนางกองกอย
โอ
ตัว้ใดตัวใดห้ามเกิน
หนึ่งสองเก้าให้ใส่ค่ายหนึ่งให้ใส่ค่ายร้อยยี่สิบเก้าบาทห้ามเกินนี้คันเกินคือบ่ได้ค่ะ
อืม
โอ้ค่ะปูสั่งในความฝันเนาะ
ฝันวางใดนี่ค่ะแล้วก็ฟ้าวมา
โอ
โอ้ค่ะ
้
แต่ว่าอันนี้ฝันต่องวดค่ะคืออันนี้คือสิอาจบ่แน่อันนี้อาจสิเป็นอาหารกลางวัน
ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าอันเจ็ดเก้าศูนย์สองนี่อาจสิเป็นรัฐบาลเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขออกปุ๊บก็ขอปั๊บก็ฝันเลยค่ะ
โอ้ เจ็ดเก้าศูนย์สองอาจจะเป็นวันที่หนึ่งเมษา
ไอ้ยิ้มเบิ่งบ่บ่แตกต่างกันเด้เก้าสองเห็นบ่
ครับผม แม่นแม่นแม่นครับเก้าสองอืมเก้า
แม่น
ค่ะเอฟซีได้ยินแล้วก็อย่าลืมนะค่ะ
สองเจ็ดเก้า ครับ
เพราะว่าเก้าศูนย์สองงวด
เพื่อเป็นอาหารกลางวันมื้อแลงค่ะ
งวดงวดต้องหันนี่
อาหารกลางวันมื้อแลง
อาหารกับ
แนวไหนวะ
อาหารอาหารแรง
อาหารแลงค่ะ
อาหารกลางวัน
อาหารแรงอาหารแรงประเทศเพื่อนบ้านเนาะครับเนาะ
อาหารกลางวันมื้อแลง
ครับผม
แล้วจำได้บ่คะงวดต้องหันเจแตงโม
ค่ะ
ที่วันฝันน่ะว่าเอาเอาต้นเงินยัดใส่ในรถเก๋ง
ครับผม
รถเก๋งคันเก่า
แต่แน่ว่าฝันกลางวันเนาะแล้ววันนี้ปูให้
ครับ
แม่น
แนวทางตอนแรกมันก็เลยไปร่วมกัน
ครับ
บัดนี้แต่ว่าได้ยิน เอฟ ซี ว่าถือสามตัวอยู่ค่ะ
ฝันกลางวันตอนแรก
พอดีได้ยินไลฟ์สดว่าซั่นไอ้เยี่ยม
ครับ
ไลฟ์สดได้ยินเจวันว่าอั่นฝันแล้วว่าซั่นเพิ่นเลยเขียนไว้ค่ะเพิ่นเลยเขียนทะเบียนรถไว้สองเจ็ดแปดหกเพิ่นเลยถือเลขสามตัวค่ะ
ครับ โอ
ได้ยินได้ยิน
้
เอฟ ซี มาแจ้งมาอันแจ้งมานะคะว่ามีคนถือนำเจวันอยู่ว่าซั่น
ครับผม อืม
อันเพิ่นนั่นได้ยินว่าฝัน
ครับ
ต่องวดก็เลยอั่นก็เลยให้อันก็เลยเขียนไว้ว่าซั่นเพิ่นเลยได้ค่ะ
ครับ ครับคนได้
ได้เลขสามตัว
คนได้โชคได้ได้โชคได้ลาภมันปูก็หลายเด้คือรหัส เอ ที เอ็ม ก็ได้เป็นว่าเกวัน
แม่นค่ะรหัสบัตร เอ ทีเอ็ม
เพิ่นก็ถึงรางวัลที่สี่
อืมแต่ว่ามันยังบ่ทันได้ตรวจอยู่เด้นี่ค่ะ
ครับ
ของเจ๊บ้านก็ยังบ่ตรวจ
เออของเกวันก็ให้ได้ตรวจ
ค่ะรอก่อนรอก่อนค่ะ
ค่ะ
ครับ
รอจักฮอดจัก สามสี่ มื้อก่อนจะค่อยมาเบิ่งกันนะคะ
ครับผม
แล้วอย่าลืมเพราะว่างวดนั้นมันมันก็ฝันได้ห้าศูนย์ห้าศูนย์เก้าเนาะ
ครับ
บัดนี้ เอฟ ซี จั่งใดอ่ะมันก็เลยนอนนอนนี่ล่ะนอนยามมื้อแลงนี่ล่ะตื่นขึ้นมาจั่งใดเพิ่นทักมาหา
ครับ
เพิ่นได้เลขตัวเดียวกันกับวันนี่ล่ะ
โอ้นี่บ่ครับ
ทะเบียนรถเพิ่นนั่นหนึ่งเก้าสองอิหยังนี่ล่ะค่ะแล้วก็ลงท้ายว่าจำบ่ได้เพิ่นฝันเห็นเสี่ยเอกว่าซั่น
โอ้ ครับ
ว่าเอาอันอันสิให้ไปไหว้ไหว้ท้าวเวสสุวรรณให้ไปซื้อดอกกุหลาบมาเด้อว่าซั่น เพิ่นเลยถามว่านำเสี่ยเอกมีท้าวเวสสุวรรณบ่เลยว่ามีเนาะค่ะเนาะ
ครับ
เพราะว่ามื้อนั้นไปหนองคายกับแม่ครูไปไปไหว้เพิ่นก็เลยให้มาผู้ละองค์
โอ้
แต่ว่าบ่ทันได้เบิ่งว่าใต้ฐานน่ะเป็นเลขหยัง
ครับ
เดี๋ยวสิเบิ่งให้เด้อค่ะเด้อนี่ที่ว่าเพิ่นฝันเกี่ยวเสี่ยเอกเนาะ
ครับ โอ้เพิ่นฝัน
ก็มีอีหลีตอนแรกว่าก็ก็เอ้าสิมีได้จั่งใดก็เลยถามเบิ่งเออมีอีหลีเฮาไปมื้อนั้นเด้ก็เลยว่าจั่งซี้
โอ้ ครับ หนึ่งสองเก้านี่คือไปจัดค่าอาหารแรงได้เลยบ่ปัจจุบันโอ
แม่นค่ะ คือ้บ่แน่
ครับกับบ่แน่เนาะ
อาจมามื้อแลงนี่เพราะว่าปู่น่ะ
ครับผม
คือย้ำคักย้ำแน่โพดว่า
ครับผม
ถ้าเกิดว่าอีนางก้อยถ้าเกิดว่าบ่ใส่ไข่พอร้อยยี่สิบเก้าบาทเนี่ยแต่ว่าปู่เอาออกสองบาทเพราะเพราะว่าแม่ครูกำมาให้วันเอาใส่จานนะคะ
อืม ครับ
บัดนี้ห้ามเกินว่าซั่นปู่ว่าห้ามเกินเด้อเลยเศษสองบาทเลยเอาออก
ครับผม
ให้ใส่ร้อยยี่สิบเก้าบาท
ให้ใส่ร้อยยี่สิบเก้าบาทเด้อครับพี่น้อง
ห้ามเกินนี้หันเกินนี้บ่ได้
ครับ ครับ
ก็บ่แน่เนาะค่ะเนาะ
อืม ครับผม
เพราะว่าเลขอยู่ในตัวเดียวกันที่มันฝัน
ครับ
บ่ได้หลายตัวก็คือถ้าเกิดลืมอันนี้เห็นบ่คืองวดนั้นลืมแล้วบ่ได้ค่ะ
ครับครับ ครับ
<laughs>
ก็อย่าลืมจับหาลอตเตอรี่ไว้เด้อค่ะเพราะเอ่อเริ่มมาขายแล้วเนาะ
ครับอันนี้ เจวันฝันแล้วก็มาคิดนำ เอฟ ซี มื้อแลงถ้า เอฟซีครับเอาไป
แม่นค่ะ อันนี้คือ นี่ค่ะเจ๊เอก
เป็นค่าอาหารแลงเนาะครับเนาะครับขอขอบคุณขอบคุณเจวันหลายๆครับที่ให้แนวทาง
ครับ อืม เนี่ยเห็นแล้ว
เอฟ ซี
ครับผม
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสวัสดีคร
ค่ะ
สวัสดีคร
ค่ะสวัสดีค่
ับ
ับ
ะ
ครับผม ขอบคุณที่รับชมรับฟังครับบรรยากาศนะครับมื้อนี้นะครับเนาะครับผมฝากฝากกดไลค์กดแชร์ช่องเสกเพื่อรวยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับจะได้บ่พลาดคลิปนะครับเนาะสนใจบูชาพระสังกัจจายทักมาได้นะครับเนาะเบอร์โทรด้านล่างนะครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยเอกสวัสดีครับ